อันนี้ก็เป็นอีกหลุมหนึ่งนะครับ หนึ่งต้นเนี่ยคือต้นนี้นะครับ จะลงมานี่เตรียมแล้วก็เอาน้ำแช่ไว้นะครับ แช่น้ำไว้ ให้ดินมันชุ่มน้ำนะครับ รากที่ออกจากถุงใหม่ๆนะครับ ก็จะได้ไม่แห้งนะครับ คือทำทุกอย่างเพื่อป้องกันไม่ให้มันตายนั่นแหละนะครับ นี่ครับต้นนี้เตรียมลงนะครับ
แต่ทั้งหน้าทั้งหลัง
เตรียมหลุมหลุม ไซส์ต้นไซส์เล็กนะครับ แล้วค่อยตีวงออกนะครับ
ผม
ครับเอาดินเข้าครับทีนี้ตั้งแล้ว
นี่แหละ
นี่ครับเอาดินเข้าแบบนี้ครับ นี่นะครับ ตั้งได้เต็มที่แล้วก็ตีวงนะครับค่อยตีวง ปลูกนะครับ โอเค นะครับที่โรยเห็นขาวๆนี่คือโดโลไมต์นะครับ โดโลไมต์เป็นธาตุธรรมชาตินะครับ ทำให้ดินร่วนซุยนะครับ นี่ครับต้นนี้ทำ ปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เสร็จเรียบร้อยอยู่ริมน้ำนะครับอยู่ริมบ่อที่เราขุดไว้สต็อกน้ำนั่นแหละครับ บ่อ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ คิวของพอดอนี่แหละครับ นี่ครับต้นนี้ ก็ลองดูครับ ผมแพ้ทุกอย่างเออแพ้ แพ้ทุเรียนทุกต้นเนี่ยปลูกทีไรตายหมด รอบนี้ลองดูอีกสิบห้าต้นจะรอดหรือเปล่านะครับ นี่ครับอันนี้ก็อีกต้นหนึ่งนะครับ ต้นนี้ อ่าอยู่มุมนี้ครับ มีกอไผ่กันลม นะครับ กอไผ่ช่วยกรองแสง ช่วยทำความชุ่มชื้นให้กับต้นนะครับ อันนี้ไม่ไม่ได้มี น้ำนะครับ ไม่ได้มีน้ำหยด ไม่ได้มีระบบน้ำแต่ว่าอยู่ใกล้ ใกล้สระน้ำใกล้บ่อน้ำเนี่ยครับ บ่อขนาดใหญ่ ใช้แรงงานคนตักขึ้นมาได้ครับ มีเจ้าหน้าที่รับผิดชอบ ส่วนนี้อยู่ครับ ให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าลำต้นของมันเนี่ย ตั้งอยู่กับพื้นดินนี่แหละครับ เป็นดินที่ชุ่มน้ำที่เราเอาน้ำแช่ไว้เมื่อสักครู่ ก็จะตีกองดินขึ้นครับ ค่อยถมขึ้น
ต้องเอาตัวไกลมาเลยนายคน
มีวิธีปลูกนะครับ มีวิธีปลูก ดินน้ำลมฟ้าอากาศสมบูรณ์พร้อมก็เจริญเติบโตครับ ทำเป็นซีรีส์ครับเดี๋ยวค่อยมาดูกันว่า มันจะยังไงนะครับ อ่ากลับมาต้นเมื่อสักครู่นี้นะครับ นี่ครับเรา ทำไปแบบนี้เลยครับ ทำไปแบบนี้เลย นะครับแล้วก็ถมโคนต้นขึ้นมาเรื่อยๆแล้วก็ตีวงรัศมีรอบประมาณหนึ่งเมตรนะครับ จะเห็นว่าต้นเนี่ยมันตั้งอยู่กับพื้นเนี่ยครับ ครับ นี่ครับนี่อีกต้นหนึ่งนะครับ คนเราทักษะต่างกันนะครับ ทำได้เป็นบางอย่างเป็นไปไม่ได้ที่คนเดียวจะทำได้ดีทุกอย่างนะครับ นี่ก็ทุเรียนอันนี้จะเห็นว่ามีร่มเงา นะครับ แดดบ่ายก็จะรอดนะครับ แล้วก็มาอีกต้นหนึ่งนะครับ นี่ครับ อันนี้ปลูกเสร็จนะครับ ไม่ได้ปลูกสำเร็จนะครับเดี๋ยวค่อยมาดูกันว่าปลูกสำเร็จนั้นจะเป็นอย่างไรนะครับ ทุเรียนครับหมอนทอง นะครับ ชุดต้นนี้มาจาก ระยองครับ นะครับวันนี้เสร็จสมบูรณ์แล้วทั้งหมดมี สิบสองต้นนะครับ เนี่ยปลูกวันนี้สิบสองต้นภาคบ่าย นี่ครับ ต้นนี้ แล้วก็มาต้นนี้อีกนะครับเราจะเห็นว่าสูงนะครับ เราจะ ทำคูดินขึ้นสูงๆแล้วก็ ทำเป็นหลุมอยู่บนคูดินแล้วก็ ฝังลำต้นมันลงไป แล้วก็เอาดินถมนะครับรัศมีก็ เนี่ยครับเมตรนะครับ เวิ้งนี้ได้ทั้งหมด สามต้นนะครับ แต่วันนี้เราปลูกทั้งหมดสิบต้นนะครับ เขาต้องมีไม้พี่เลี้ยงก็เลยตัดสินใจปลูกลงตรงนี้นะครับ ไม้พี่เลี้ยงก็คือไม้ที่ให้ร่มเงานะครับ แล้วก็ช่วยในการที่จะเก็บน้ำไว้นะครับ อันนี้เป็นต้นทุเรียนผมไม่ยืนยันนะครับ ว่ามันจะดี <laughs> มันจะรอดเพราะว่าผมมีปัญหากับการปลูกทุเรียนนะครับ ปลูกทีไรตายทุกที ครั้งนี้เป็นครั้งที่สี่นะครับชุดนี้ จะลองไปเรื่อยๆจนกว่าจะเห็นผลนะครับ นี่ครับ ทุเรียนระยอง หมอนทองระยองนะครับ ชุดนี้มีทั้งหมด สิบห้าต้นนะครับลงวันนี้ไปสิบสอง นะครับ เก็บยางรถด้วยครับ ริมบ่อน้ำนะครับ น้ำเยอะน้ำไม่ขาดนะครับ ยังไม่มี คำตอบที่จะยืนยันใดๆทั้งสิ้นนะครับ ว่าจะสำเร็จหรือไม่นะครับ ต้องรอดูกันต่อไป เดี๋ยวได้ดูกันครับว่า จะเป็นอย่างไรครับ ทุเรียนหมอนทอง